วสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี จบการศึกษาจากโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยาราม และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งจบหลักสูตรแค่เพียงอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ด้วยเกียรตินิยมดี มีเพื่อนร่วมรุ่น คือกล้านรงค์จันทิก กรรมการปปช.คนปัจจุบัน หลังจบการศึกษาแล้ว มีผู้ใหญ่นำไปฝากกับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อฝึกเป็นทนายความ พร้อมๆกับมีการชักชวนให้สมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แต่วสันต์ปฏิเสธ จากนั้นวสันต์ไปเรียนกฎหมายต่อ และได้เนติบัณฑิตไทย โดยมีอายุยังไม่เต็ม ยี่สิบเอ็ด ปี มีเพื่อนร่วมรุ่น คืออภิชาติสุขคานนท์ ประธานกกต.คนปัจจุบัน ต่อมาได้สอบเป็นผู้พิพากษา ผ่านการดำรงตำแหน่งสำคัญมามากมาย เช่นประธานแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีกา ประธานแผนกคดีแรงงานในศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี ก็ได้มาเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ภาคสี่ ซึ่งเป็นตำแหน่งหลังสุดในศาลยุติธรรม ในช่วงเกิดวิกฤตตุลาการ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วสันต์เป็นโฆษกฝ่ายกบฏตุลาการ ถือโทรโข่ง คุมม็อบผู้พิพากษา มาร่วมชุมนุมต่อต้าน ประภาสอวยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น ที่แทรกแซงการแต่งตั้งประธานศาลฎีกา และการโยกย้ายผู้พิพากษา ทำให้วสันต์ได้รับผลกระทบ ถูกย้ายไปอยู่ที่อื่น จากตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา วสันต์เป็นที่รู้จักของสังคมเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังคณะกรรมการการเลือกตั้ง ชุดที่มีพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภเป็นประธาน พ้นจากตำแหน่งไป เนื่องจากจัดการเลือกตั้งที่มิชอบด้วยกฎหมายวสันต์ผ่านการคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา เข้าชิงตำแหน่งกกต.แต่ได้ตกไปในขั้นตอนสุดท้าย คือการเลือกจากวุฒิสภา ทั้งๆที่เขาแสดงวิสัยทัศน์อย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ไม่สามารถหลุดเข้าไปเป็นห้าเสือกกต.ได้ วสันต์เป็นหนึ่งในองค์คณะในการตัดสินคดีที่ดินรัชดาที่จำคุกพันตำรวจโททักษิณชินวัตร สอง ปี และเป็นองค์คณะในคดีปปช.ขึ้นเงินเดือนให้กับตัวเองอีกด้วย ซึ่งคดีดังกล่าว ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง ตัดสินจำคุกกรรมการปปช.สอง ปี แต่รอลงอาญา ต่อมาวสันต์ได้รับการเลือกให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกวสันต์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่แทนชัชชลวรที่ได้ลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่